เฮ็ดหยังกุ๊กกุ๊กกัวกัวแต่เช้าแท้น้อพ่อใหญ่อ๋อยนี่ เอา สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะคะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็บรรยากาศ โอ้ พี่น้องเอ้ย ฝนตกริน ตาอ๋อยเลยลุกขึ้นมาคั่วไก่แต่เช้าๆ พุ้นพี่น้อง
สองตัวพี่น้อง ข้าวขึ้นเล้าแล้วแล้ว ก็เลยสิพากันเฮ็ดกิน ซุมพี่ซุมน้องกินแซ่บๆ นี่นะพี่น้องจ๋า ไก่สองตัว <laughs> อันนี้ขาสองขาสิปิ้งให้เฒ่าแม่ ลาวมักกินปิ้งอีแม่ กินปิ้งกินกับข้าวซั่นเด้ อันนี้เฒ่าอ๋อยก็คั่วให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องจ๋านี่ ยายติ๊กก็สิเป็นคนเฮ็ดนำพี่น้องเนาะ สิต้มแซ่บๆ ใส่สมุนไพรนี่นะ นัวๆ นี่ล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย อายหวดๆ พี่น้อง ยายติ๊กก็สิเผาพริก เผากระเทียม เผาหอมแดงนะพี่น้องเด้อ ตะไคร้ก็เผาเด้อพี่น้อง มันจั่งมีกลิ่นหอม เผาแล้วจั่งมาทุบนะ กับข่า อันนี้ยายติ๊กก็เผาแล้วก็สิมาตำไปใส่หม้อเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ฝนตกรินพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเป็นตานอนต่อ <laughs> ฝนตกริน ฝนตกฮำเข้าคนพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผิดฤดู ฤดูไปหมดเลย มื้อเช้านี้ยายติ๊กก็ได้ต้มไก่ค่ะพี่น้องนี่ พุ้น พ่อใหญ่อ๋อยคั่วไก่ให้แต่เช้าๆ พุ้นพี่น้องเอ้ย หม้อฟดรัวๆ อยู่ อะไรลูก เอาหลานข่อยเป็นหยังไห้บัดนี้ เป็นอะไร หล่าร้องไห้ เดี๋ยวเขาจะตี นั่นดีกับหม้อต้มไก่เฮาค่ะพี่น้อง เบิ่ง ว้าย ต้มให้เปื่อยๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มาหอมแท้พี่น้อง ต้มไก่มันๆ เพิ่นได้กินข้าวเด้ เพิ่นได้ไปเจาะข้าวกินข้าว บัดนี้เพิ่นก็มันซะตัวอันไก่นั่น แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง ต้มใส่มะขามเปียก ใส่สมุนไพร โอ้ย หอมพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวงายนำกันแซ่บๆ พี่น้อง ยายติ๊กก็สิใส่ผักไว้ที่นี่ สุกเป็นที่เรียบร้อยทุกคน ทำอะไรตา
ปิ้งไก่ครับ ปิ้งไก่ครับ
โอ้ย ปิ้งไก่แต่แซ่บ
ปิ้งไก่อ่อน จี่ข้าวจี่พร้อม
อากาศหนาวๆ ฝนตกริน แม่ม คือมันแท้เฮ้ย ขาไก่อ่อนหอมห่วยๆ เลยพี่น้องจ๋า
กินข้าวแล้ว
มันเลยมันเนาะ หน้านี้นะ อัน ได้ไก่สองตัวพี่น้อง ยายติ๊กต้มอยู่ในบ้าน ในครัว หม้อบักใหญ่หนึ่งเอาโลด
เก็บจี่ข้าวนำ
ต้มใส่สมุนไพรมันแซ่บๆ เบิ่ง พ่อใหญ่อ๋อยจี่ข้าวปั้นบักใหญ่เลยพี่น้อง ทาเกลือ ลาวว่าอยากทาปลาแดกบอง มันปลาแดกบองหมดตั้งแต่มื้อคืน จี่หมดแล้วมื้อคืนนี่
ก็บรรยากาศพายุเข้า
บรรยากาศพายุเข้าพี่น้อง เข้ากันคักขนาดเลย แต่ว่าก็บ่นั่นดอกว่า ก็บ่อยากให้ตกดอกพี่น้อง เพราะว่าพี่น้องเฮาเพิ่นบ่ทันแล้วข้าวแล้วน้ำก็มีนะพี่น้อง เทิงอันตากข้าวอยู่ก็พอง ฝนก็มาเท
สุกไปไกล
สุกแล้ว หอมบักคักเลยนี่ พ่อใหญ่หอยปิ้งไว้พี่น้อง ว้าว ใส่ละทางนั้น
หอม หอมหอม จานมาใส่ สุกแล้ว
น้ำลายไหล มึงก่อยไปหาจานมาใส่ให้ลาวกันพี่น้อง บ่ให้มันไหม้ไปกว่านี้ ให้ลาวจี่ข้าวไว้
ข่อยก็ไหม้ บ่ไหม้ยังสุกอยู่
<laughs> พ่อใหญ่อ๋อยเอาแบบว่าไหม้จนสุกเด้อว่าติ
คันบ่ไหม้ข่อยบ่สุกเด้ ข่อยกิน
<laughs> ลมมาแล้วพี่น้องบัดนี้ ลมหนาวมาแล้ว โว้ยๆ แล้ว มาพร้อมพายุ พ่อใหญ่อ๋อยจี่ข้าว เอามันญี่ปุ่นนะคะพี่น้อง มากินอีกแล้ว มาเผากิน มันแซ่บนะพี่น้อง เดี๋ยวยายติ๊กสิเอาถ่านมาใส่อีก พี่น้องเบิ่งติล่ะ เบิ่ง รินว่าซั่น อันนี้เพิ่งหยุดไปเด้นี่ค่ะพี่น้องนี่ เดี๋ยว มันสิตกจั่งซี้อยู่หมดมื้อ แล้วมันสิไปแฮงตอนแลงนะพี่น้อง บ่าย 3 4 โมงแลงน่ะ มันตกแฮงอีก โอ้ย พี่น้องเอ้ย เตรียมผ้ามุ้ง เตรียมผ้าลาย เตรียมผ้าใบนั่นล่ะดีๆ คลุมไว้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่เพิ่นเกี่ยวมาแล้วเพิ่นตากอยู่นั่นนะ ตก มื้อวานนี่ตกแฮง ไคแน่บ่โดน แต่ว่าคันรินอยู่จั่งซั้นนะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ นั่นไง พายุเข้าพี่น้องคะ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ มันเหนือการควบคุม <laughs> เอ้ย แต่ว่าไคแน่ พวกยายติ๊กเอาขึ้นเล้า พอแต่เอาขึ้นเล้าได้บ่ถึง 10 นาที พากันนั่งเซาเมื่อย แฮ่มแฮ่มแฮ่มเลยแม่พี่น้อง ฝนตกแม่ พ่อใหญ่อ๋อยก็ฟ้าวเอาขึ้นให้เจ้าของ ก็ฟ้าวไปเมือบ้าน ขับรถกลับบ้านไปเอาขึ้นให้ย่า ก็ให้พวกลุงสัน ให้พี่น้องหมู่ยายติ๊กน่ะไปแบกขึ้นซอยลูกหลาน แบกขึ้นซอยลาว แบกตากฝนเลยเด้ว่า แต่ว่าไคแน่ว่าเอาขึ้นทันนะ อันนี้คือมันหวานญี่ปุ่นนะคะพี่น้อง อันหลานเฒ่าแม่ลาวปลูก เพิ่นปลูกขาย ได้ขายดีดี แต่ว่ามันหวานค่ะพี่น้อง มันสิหวานกว่ามันเฮาธรรมดาเด้ มันสิหวานกว่ามันแก้วธรรมดา พี่น้องเอ้ย มา พี่น้องบัดนี้ <laughs> โอวัลตินค่ะพี่น้อง บ่แม่นกาแฟเด้อ ยายติ๊กสิกินโอวัลตินนะ คืออยากกินมันให้มันอุ่นท้องแหม ให้มัน อันนี้มันเย็น อากาศเย็นๆ แน่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย เออ